สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอมาทำนายฝันนะครับ เพราะว่ามีหลายคนก็ทักมาถามผมเลยว่า เดี๋ยวนี้ไม่เห็นอัพคลิปเกี่ยวกับการทำนายฝันเลยนะครับ ก็พยายามแบ่งเวลามาอัพนะครับ ก็ ที่ที่ที่ไม่ที่ไม่อัปเดตคลิปทำนายฝันเลยนะครับ ก็มองว่า มีการทำนายไปเยอะแล้วนะครับ แต่โอเคนะครับ ก็มีคนส่งมาให้ผมเยอะนะครับ ว่าฝันแบบนั้นฝันแบบนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ วันนี้ได้เวลาว่างๆนะครับ ก็เลยหยิบคลิปทำนายฝันนะครับ ตามตำราโบราณเนี่ยมาทำนายให้ทุกทุกคนนะครับ ให้แฟนคลับได้รับชมรับฟังกันนะครับ ผมขออธิบายก่อนนะครับว่าการทำนายฝันของผมเนี่ยผมจะทำนายนะครับตามหลักของวิทยาศาสตร์นะครับ บวกกับไสยศาสตร์นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งนะครับ ซึ่งตามตำราโบราณของไสยศาสตร์เนี่ยผมก็ถือว่ามีความแม่นมากนะนะครับ บวกกับผมนะครับนำเอาวิทยาศาสตร์กับไสยศาสตร์เนี่ยมาปะปนกันนะครับ มาใช้งานควบคู่กันเนี่ยผมมองว่ามันมันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ น่าฟังน่าเอามาวิเคราะห์ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทุกท่านที่ฟังผมก็สามารถนำมาคิดตามได้นะครับ วันนี้ผมจะทำนายฝันนะครับสำหรับหลายๆคนที่ฝันว่าได้ฆ่าคนนะครับ ฝันว่าได้ฆ่าคนนะครับ ในความฝันผมบอกเลยว่าอาจจะดูน่ากลัวนะครับ และทำให้หลายคนนะตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกแบบไม่สบายอกไม่สบายใจนะครับ รู้สึกเครียดนะครับ ว่าโอ้โหเราเป็นฆาตกรหรือว่านี่นะครับ แต่ความฝันเช่นนี้นะครับ <coughs> อาจไม่ได้มีความหมายการทำนายแบบร้ายแรงเสมอไปก็ได้นะนะครับ เพราะความฝันนะครับก็เป็นสัญลักษณ์นะครับที่สะท้อนจิตใจจิตใต้สำนึกของเรานั่นแหละนะครับ แล้วก็อาจบ่งบอกถึงสถานการณ์บางอย่างในชีวิตของคุณที่เป็นอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าที่กำลังจะเกิดกับคุณในอนาคตหรือว่าในอันใกล้เนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายฝันนะครับ วันนี้ใครที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดนะครับสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆนะครับ รับสิ่งดีๆจากทางผมนะครับ ส่วนถ้าท่านไหนนะครับ ที่มีการสอบถามผมนะครับ อยากจะสนับสนุนทางช่องนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของทางช่องง่ายนิดเดียวนะครับ ท่านแค่นะครับ กดซื้อสินค้านะครับ ออนไลน์นะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมได้ปักตะกร้าสินค้านะครับ ไว้ที่วิดีโอท่านกดที่วิดีโอนะครับ ก็จะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับ ท่านสามารถซื้อสินค้าอะไรก็ได้ ที่ท่านจำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็สามารถกดได้เลย หากไม่มีสินค้าไหนที่จำเป็นต้องซื้อจำเป็นต้องใช้เนี่ย ก็แนะนำนะครับ ห้ามกดซื้อเป็นอันขาดนะครับ หรือหากท่านไหนอยากกดขอบคุณนะครับ ก็กดที่ใต้คลิปได้ กดขอบคุณกดคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านสมหวังนะครับ สมปรารถนาทุกประการ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่านะครับ ทุกท่านสามารถ จินตนาการนะครับ หรือว่าคิดตามผมได้นะครับ ฝันว่าได้ฆ่าคนนะครับ ถ้าผมถ้าเรามาวิเคราะห์นะครับ ความหมายในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ ถ้าผมจะวิเคราะห์มองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับทำไมทำไมผมถึงมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ การฆ่าในฝันเนี่ยมักจะสื่อถึงความพยายามนะครับ ที่จะตัดนะครับ หรือว่าที่จะใช้คำว่าตัดหรือว่ากำจัดนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นคำว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองถูกไหมนะครับ เราอาจจะมีความพยายามที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นในทิศทางที่เราแบบอยากจะเป็นอยากจะเป็นคนใหม่นะครับ บางสิ่งในชีวิตนะครับ ผมอาจจะบางสิ่งในชีวิตที่คุณกำลังอยากจะ ไม่อยากจะเป็นคนแบบนั้นแล้วอ่ะผมพูดอย่างนี้น่าจะพอเห็นภาพนะครับ เช่นนะครับ พฤติกรรมเก่าๆนะครับ อย่างเราอ่ะก่อนหน้านี้เราเป็นคนไม่ดีเลยนะครับ เราเป็นคนดื่มเหล้านะครับ เราจะเลิกดื่มเหล้านะครับ เราเป็นคนสูบบุหรี่ เราจะเลิกสูบบุหรี่นะครับ เราเคยพูดจาไม่ดีนะครับ เราจะไม่พูดจาไม่ดีแล้ว เราจะพูดแต่จาแต่เรื่องดีๆ เราเคยคิดลบนะครับ ต่อไปนี้เราจะคิดบวกนะครับ หรือสถานการณ์นะครับ ที่คุณไม่ได้ต้องการนะครับ เขาเรียกว่า คุณอาจจะกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ หรือพยายามก้าวข้ามความยากลำบากในชีวิตของของเราอยู่นะครับ น่าจะพอเห็นภาพคิดตามผมได้นะครับ อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์ในมุมมอง วิทยาศาสตร์นะครับก้ำกึ่งนิดนึงนะครับ ความรู้สึกของคนที่ฝันณตอนนี้นะครับ อาจจะรู้สึกกดดันในชีวิตนะครับ ชีวิตเรามันจริงจังอะเนาะนะครับ มันก็มีเรื่องราวที่เราต้องกดดันนะครับ แรงกดดันนะครับ จากคนอื่นว่ามากพอแล้วนะครับ แต่แรงกดดันที่ตัวเราเองเนี่ยกดดันตัวเองนี่หนักเข้าไปอีกนะครับ การฝันว่าได้ฆ่าคนเนี่ย ผมบอกเลยว่าก็อาจจะสะท้อนถึงความเครียดของตัวคุณนี่แหละนะครับ ความเครียดความโกรธนะครับ หรือว่าความขัดแย้งที่คุณมีต่อคนอื่นนะครับ หรือแม้ต่อตัวคุณเองก็ตามนะครับ ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับ ความรู้สึกของคุณเนี่ยอาจจะต้องแบบรู้สึกชนะนะครับ รู้สึกมีอุปสรรคในชีวิตอาอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะมาจากตัวเรา ความขัดแย้งในจิตใจนะครับอ่าณตอนนี้คุณอาจจะมีความขัดแย้งในจิตใจนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ ถ้าคุณรู้สึกผิดนะครับ หลังการฆ่าคนในฝันแล้วนะนะครับ นั่นอาจแปลว่านะครับ คุณกำลังมีความขัดแย้งภายในนะครับ อาจเป็นความเสียใจที่ทำให้คนอื่นเสียใจนะครับ หรือความรู้สึกผิดที่ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้งงนะครับ เขาเรียกว่าความขัดแย้งในจิตใจหมายความว่านะครับ คุณอาจจะทำผิดต่อใครสักคนหนึ่งนะครับ แต่โอเคสิ่งที่คุณทำไปอ่ะคุณไม่รู้สึกว่าทำผิดนะครับ แต่อีกใจหนึ่งคุณก็กลับมาคิดว่าเฮ้ยฉันไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอ่ะนะครับ ฉันทำแบบนี้ฉันรู้สึกแย่มากเลย คือความคิดมันขัดแย้งกันอะนะครับ พูดง่ายๆคือมัน ไม่รู้จะจะออกออกไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ลองปรึกษา กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ หรือถ้าผมง่ายๆนะ ให้ปรึกษากับคนที่คุณไว้ใจนะครับ ให้ปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่อันนี้จะดีที่สุดเลยนะครับ เพื่อให้เราสบายอกสบายใจ คุยกับใครก็ได้นะครับ ที่สบายอกสบายใจมากขึ้น ผมแนะนำให้คุยกับคุณคุณพ่อคุณแม่เนี่ย น่าจะช่วยท่านเนี่ยหาทางออกได้นะครับผม อ่ะสองเนี่ยผมขอวิเคราะห์ตามศาสตร์โบราณบ้างนะครับ ตามศาสตร์โบราณเนี่ยนะครับใน ตามตำราโบราณเนี่ยนะครับการฝันว่าได้ฆ่าคนเนี่ยนะครับค่อนข้างมีความหมายเฉพาะเจาะจงเลยนะครับถ้าความเชื่อของ ตำราไทยโบราณเนี่ยนะครับมักตีความว่าคุณกำลังจะได้ ปลด เขาเรียกว่าปลดล็อกบางสิ่งนะครับที่มันหนักหนาในชีวิตของคุณเนี่ยออกไปนะครับถ้าคุณเอาไปเชื่อมกับในทางวิทยาศาสตร์ที่ผมเล่าไปเนี่ยนะครับผมที่ผมบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมที่ผมเล่าไปนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเนี่ยนะครับถ้าเราแบบฆ่าคนในในฝันน่ะมันเหมือนมันตัดออกไปแล้วอะนะครับมันก็เลยทำให้โล่งเนาะนะครับคิดตามผมแล้วว่าเฮ้ยตำราโบราณกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความแบบเชื่อมกันอยู่นะนะครับหรือบางทีนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้รับโชคลาภนะครับจากการที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าถ้าฝันแบบนี้นะครับถ้าเป็นในมุมมองของศาสตร์ทางตะวันตกของชาติตะวันตกนะครับ นักจิตวิทยานะครับฟรอยด์นะครับผมออกเสียงผิดขอขออภัยนะครับฟรอยด์นะครับ F R E U D นะครับท่านมองว่าการฆ่าคนในฝันเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงแรงกดดันนะครับหรือความต้องการที่ถูกกดดันไว้ใน ในเขาเรียกว่าในจิตใต้สำนึกนะครับอันนี้ความหมายก็จะคล้ายๆกับในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับผม ถ้าผมจะวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ ในในเขาเรียกว่าลงรายละเอียดเพิ่มนะครับ ถ้าคุณฆ่าคนแปลกหน้าล่ะนะครับในฝันเนี่ยนะครับโอ้โห ฆ่าคนรู้จักก็ว่าโอ้ก็โอเคยังยังโอเคแต่แบบ ฆ่าใครก็ไม่รู้นะครับเราไม่ได้ไปโกรธไปเกลียดเขาทำไมเราไปฆ่าเขานะครับจู่ๆไปฆ่าคนแปลกหน้านะครับอันนี้ก็ถ้าผมตีเป็นความหมายเนี่ยนะครับคุณอาจจะกำลังเผชิญนะครับกับการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตใหม่ของคุณนะครับหรือพยายามจัดการนะครับกับความกลัวที่คุณยังไม่รู้จักในชีวิตคือความกลัวที่คุณยังไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงไม่รู้ว่าในอนาคตคุณจะเผชิญกับอะไรนะครับอันนี้คุณกำลังกลัวอยู่นะครับแต่ถ้าคุณฆ่าคนรู้จักนะครับถ้าคุณฝันว่าฆ่าคนรู้จักเนี่ยอาจจะสะท้อนถึงความสัมพันธ์นะครับของคนรู้จัก คู่รักพันธมิตรอะไรต่างๆเพื่อนร่วมงานเนี่ยกำลังจะมีปัญหานะครับหรือความรู้สึกที่คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะครับกับคนที่รู้จักหรือกับใครก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหานะครับอารมณ์ในฝันเข้าใจว่ามันแตกต่างกันเนาะนะครับหาก ในอารมณ์ในฝันเนี่ยนะครับคุณฆ่าคนแล้วเนี่ยคุณรู้สึกโล่งใจคุณรู้สึกพอใจมากๆเลยในฝันโอ้สะใจพอใจในฝันอันนี้ผมย้ำนะในฝันนะนะครับในชีวิตจริงอย่าเอาไปทำนะครับเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ แสดงว่าคุณอาจกำลังต้องการอิสรภาพนะครับจากสิ่งที่คุณกำลังผูกมัดนะครับสิ่งที่คุณแบบว่าโดนกดดันอยู่เนี่ยนะครับคุณอยากปลดปล่อยมันออกมานะครับผมแนะนำให้คุณไปที่โล่งๆไปที่ภูเขาทะเลแล้วคุณกรี๊ดออกมาดังๆนะครับแล้วมันจะปลดปล่อยได้นะครับหากหากในฝันนะครับคุณฆ่าคนแล้วเนี่ยคุณรู้สึกเสียใจมากเลยในฝันเนี่ยนะครับ ถ้าคุณรู้สึกเสียใจมากนะครับ ตามตำราเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นคำเตือนนะครับ ว่าคุณต้องระวังอะไรเกี่ยวกับต้องระวังเกี่ยวกับการตัดสินใจอะไรในชีวิตนะครับ เพราะถ้าจะมีเรื่องราวให้ตัดสินใจในชีวิตต้อง รอบคอบมากๆนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เพิ่มเติมผมฝากไว้สามเรื่องนะครับ หนึ่งนะครับ อยากให้คุณไตร่ตรองความรู้สึกนะครับ และสถานการณ์ปัจจุบันดูนะลองกลับไปทบทวนดูนะครับ หลังจากที่ฟังผมแล้ว ลองกลับไปทบทวนดูว่าคุณกำลังรู้สึกกดดันในเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ จดออกมาได้นะครับ หรือมีสิ่งใดนะครับที่คุณต้องการปลดล็อกในชีวิตนะครับ เช่นความเครียดจากการทำงานนะครับ ความสัมพันธ์อะไรบางอย่าง หรือเป้าหมายในอนาคตคุณมันมีปัญหาอะไร มันมันไม่ชัดเจนตรงไหนหรือเปล่านะครับ เรื่องที่สองนะครับ อยากให้คุณสร้างสมดุลในจิตใจนะครับ การฝันที่ดูรุนแรงเช่นนี้นะครับ อาจจะเป็นสัญญาณนะครับ ให้คุณหันมาดูแลสุขภาพจิต ลองฝึกทำมาทำสมาธินะครับ หรือพักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอนะครับ ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณใช้ฝันนี้นะครับ เป็นโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะครับ เหมือนที่ผมทำนายไปนะครับ ความฝันนี้นะครับ อาจเป็นสัญญาณให้คุณกล้าที่จะเปลี่ยนนะครับ กล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยอารมณ์นะครับ หรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด อยากให้คุณเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาในการเริ่มต้นใหม่นะครับ โดยภาพรวมผมขอสรุปเลยนะครับ ว่าการฝันว่าได้ฆ่าคนนี้ไม่ใช่ฝันร้ายนะครับ ที่เขาเรียกว่าการฝันว่าได้ฆ่าคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ฝันร้ายนะครับ หรือ บอกลางไม่ดีเสมอไปนะครับ แต่ก็เป็นสัญลักษณ์นะนะครับ ที่สะท้อนถึงความต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่าแรงกดดันในจิตใจของคุณเนี่ย หากคุณสามารถใช้ความฝันนี้นะครับ เป็นโอกาสในการเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะครับ ในการปรับปรุงชีวิตตัวเองนะครับ ความฝันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆ ได้แน่นอนเชื่อผมนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่ทุกคนทุกท่านครับเคารพนับถืออำนวยอวยชัยครับ อวยพรให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน สาม วัน เจ็ด วัน ที่สำคัญครับ ขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บ อย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ